เอาไปขายได้ขวดละ10 เซนต์ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเนทกับพี่เมย์จะพาทุกคนไปดูว่าปกติแล้วเนทกับพี่เมย์นะคะเอาขวดพลาสติกไปทิ้งที่ไหนตอนนี้เนทอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียรัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะที่เนี่ยเราสามารถกินน้ำได้ที่ก๊อกเลยแต่ว่าด้วยความที่เนทกับพี่เมย์ไม่ชินเราก็เลยส่วนใหญ่เราจะซื้อน้ำแบบนี้มากินกันแทนแล้วด้วยความที่เราซื้อน้ำแบบนี้มากินทุกครั้งเราก็จะมีขวดแบบนี้เยอะมากซึ่งถ้าอยู่ที่บ้านเราเราก็จะแบบเราจะต้องแบบบี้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 แล้วก็รวมแล้วก็ไปขายชั่งกิโลขายเป็นกิโลใช่ไหมคะที่นี่จะพิเศษกว่าที่ไทยตรงที่ว่าที่บาร์โค้ดข้างขวดจะเขียนว่า10 เซนตรงนี้ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถเอาไปขายได้ขวดละ10 เซน แล้ววันนี้เนทจะพาทุกคนไปดูกันนะคะว่าเนทจะขายขวดพวกนี้ได้เยอะแค่ไหนอุปกรณ์เสริมที่เนทจะเตรียมไปทุกครั้งเวลา เราเอาขวดไปขายก็คือ ถุงมือพลาสติก เอาไป2คู่เผื่อพี่เมย์ จริงๆเอาไปคู่เดียวก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่พี่เมย์เป็นคนทำเนี่ยไม่ค่อยได้ทำหรอก คือต้องบอกก่อนว่าจากบ้านเน็ตเนี่ย ไปที่ตู้ขายขวดเนี่ยที่เน็ตเรียกว่าตู้ขายขวดเนี่ยใกล้ที่สุดก็ขับรถแค่ประมาณ 2-3 นาทีแต่ว่าในเมืองที่เน็ตอยู่มันก็จะมีอยู่2ที่เนาะอีกที่หนึ่งก็คืออยู่ ข้างในเมืองฝั่งนู้นก็คือต้องขับรถไปประมาณ5 กิโลได้ไม่ถึง 4-5 กิโลแต่ว่ามันจะมีอีกจุดหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านนี้ก็คือแค่3 นาทีขับรถ ตู้หนึ่งเนี่ยมันจะมีช่องให้เราอยู่2ประเภทก็คือ ขวดพลาสติกแล้วก็ที่เป็น ขวดแก้วแต่ละขวดก็จะได้ในราคาประมาณ10 เซน
นี่ประมาณราคา10 เซนต์
ราคา10 เซนในกับพี่เมย์ทำงานอาหารร้านไทยใช่ไหมคะมันก็จะมีการขายเครื่องดื่มขายน้ำ คือเครื่องน้ำอัดลมที่มันเป็นขวดแก้วด้วยแล้วก็จะมีบางทีที่ร้านเนี่ยเขาแบบไม่สามารถเคลียร์ทั้งหมดได้เงี้ยเน็ตกับพี่เมย์ก็จะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเคลียร์ให้เองนะอะไรอย่างนี้ก็เอามาบางส่วนเราก็เลยได้ simple ขวดแก้วมาขายโชว์เพื่อนๆให้ดูกันว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่โอเคตอนนี้เราถึงแล้วเนาะ ข้างๆถ้าเห็นตู้เขียวๆนั่นก็คือใหญ่ๆนั่นก็คือตู้สำหรับหยอดขวดนะคะเดี๋ยวหาที่จอด
จอดตรงนี้เลยข้างหน้านี้เลย
โชคดีได้ที่จอดรถใกล้ๆนี่ อยู่ตรงนั้นเอง นี่เพื่อนๆจะเห็นว่าทุกครั้งที่เน็ตใส่ขวดเข้าไปใช่ไหมคะปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนขวดที่เราใส่เข้าไป แล้วก็เวลาใส่มันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วตรงนี้ก็จะเป็นราคาเงินที่เราขายได้นะคะ ใส่ นี่อยู่ว่าเราจะเอา voucher เนี่ยเราเอาไปไหน แล้วตอนนี้เราก็ได้ voucher อันนี้มาแล้วนะคะ ซึ่งก็คือ ขวดแก้วเราได้ทั้งหมด 11 ดอล30 เซนต์ แล้วก็ขวดพลาสติกเราได้ทั้งหมด 20 ดอล90 เซนต์วิธีการขึ้นเงินก็คือเราสามารถเอา voucher เนี้ยไปสแกนที่เครื่องจ่ายตังค์ก็คือติดแล้วก็คือเงินก็ออกมา ง่ายๆก็คือทุกครั้งที่มาขายเนี่ยก็จะเอาเข้าไปขึ้นเงินตรงนู้นโอเคเดี๋ยวจะพาไป ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่แมสก่อน คือตอนนี้ด้วยความที่โควิดมันก็แอบคล้ายๆว่าบางคนบางส่วนเขาก็ฉีดวัคซีนกันแล้วเนาะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกอะอยู่ไม่ต้องใส่แมสก็ได้ แต่ว่าทุกครั้งที่เข้าไปในแบบ
Indoor.
ที่ indoor ก็คือต้องใส่แมสก็คือก็ต้องใส่ โอเคตอนนี้เราอยู่ข้างในห้างแล้ว ห้างคือแบบมันก็ไม่ใช่ห้างเนาะ มันเป็นคล้ายๆแบบซูเปอร์มาร์เก็ตแบบบิ๊กซีน้อยอะไรเงี้ย <laughs> โลตัสเล็กที่บ้านเรา ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาทุกคนมาดูอีกทีว่าใน Woolworths ที่ออสเตรเลียเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เพราะว่าคลิปนี้เน็ตจะแค่มาขึ้นเงินแต่ว่าเดี๋ยวเน็ต ไปซื้อของนิดหน่อยตอนนี้เราก็มาต่อแถวรอคิวจ่ายตังค์มันก็จะมีระบบที่แบบว่ามีพนักงานคิดเงินให้อยู่ฝั่งนู้นก็มี รีบๆหน่อยก็คือจัดการตัวเอง ดูแลตัวเองทำเองอะไรตรงนี้ แต่ด้วยความที่เรามาขึ้นเงิน เราต้องการเงินสด เราก็ต้องเลือกตู้ที่มันเป็นไม่ใช่ card only นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาที่เครื่องแล้วก็สแกนได้เลย แล้วก็จะมีเงินขึ้นมาตรงนี้เลย แต่เราสแกนสองอันปุ๊บ นี่เขาก็จะรวมเงินให้เราเลย เงินออกมาตรงนี้ เงินออกมาแล้ว เย้ โอเคแล้วตอนนี้เราก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ แล้วเนทก็จะมาสรุปให้ฟังว่าวันนี้เราไปทำอะไรกันมา วันนี้เราเอาขวดที่ใช้แล้วนะคะ ทั้งขวดพลาสติกแล้วก็ขวดแก้วนะคะ เอาไปเหมือนคล้ายๆกับว่าก็เอาไปขายนั่นแหละ ก็คือ 1 ขวดในราคา 10 เซนต์เนาะ
10 เซน
วันนี้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วรวมกันเราได้ประมาณ 32 ดอลลาร์กับอีก 20 เซนต์แล้วก็เอาไปขึ้นเงินในห้างที่อยู่ใกล้ๆ มันเหมือนจะเป็นของซูเปอร์ Woolworths ที่นี่
ซูเปอร์มาร์เก็ต Woolworths
ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ชื่อว่า Woolworths เวลาเราแบบว่าขายขวดปุ๊บ เราก็จะได้เหมือนกับว่าเป็นกระดาษใบเสร็จ เป็นบะ
เป็น voucher มาเป็น voucher มาแล้วเราก็เอาไปสแกนที่เคาน์เตอร์
เหมือน ที่เคาน์เตอร์ที่จ่ายตังค์ก็คือเหมือนเวลาเราไปซื้อของแล้วก็เอาบาร์โค้ดเนี่ยไปสแกนที่เครื่องติ๊ดมันก็จะประมวลผลแล้วก็เอาเงินออกมาให้เรา แต่ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันสำหรับคนที่มีระบบการจ่ายเงินของ PayPal แต่ตัวนี้ไม่มีเนี่ยก็เลยไม่ได้ใช้ เราสามารถโหลดแอปที่ชื่อว่า MyTomra หรือว่าอันนี้เดี๋ยวเนจะขึ้นให้ดูตรงนี้ My TOMRA something ถ้าเรามีแอปเนี้ยเราก็เหมือนกับกรอกข้อมูล QR code ที่เราได้มาแล้วก็เงินมันก็จะเข้าไปในระบบกระเป๋าตังค์ออนไลน์ของเรา
เราเข้าไปสแกนเฉยๆก็ได้เลย
ใช่ ก็คือเราก็สามารถไปใช้ทางอื่นได้ สรุปวันนี้ก็คือว่าเป็นวันหยุดหนึ่งวัน ได้เคลียร์ขยะเอาขวดไปขาย แถมยังได้เงินมาใช้ 32 ดอล32 ดอลก็
600-700 บาทแล้วค่ะ
ใช่ประมาณ 600-700 บาท32 ดอลนี่คือทำอะไรได้บ้าง ก็จริงๆก็กินพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดได้มื้อใหญ่อยู่นะ
ใช่
แบบเข้าแมคโดนัลล์32 ดอลนี่ก็ได้แบบเธอสามารถใช้
ใช่ซื้อ KFC ก็ได้เซ็ต combo เซ็ตใหญ่ๆสักเซตหนึ่ง
ใช่แมค
เติมน้ำมันก็ได้ครึ่งถังนะคะ
โอ้จริงใช่เติมน้ำมันรถเราได้ครึ่งถังเลย
นี่
ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ ไม่รู้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องคอยดูก็จะพยายามอัพคลิปบ่อยๆ หวังว่าเพื่อนๆจะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เน็ตนะคะ ไว้เจอกันคราวหน้าเนาะบ๊ายบาย